จากพนักงานกินเงินเดือนสู่วิถีเกษตรกรปลูกข้าวยังไม่พอ ต่อยอดปลูกแตงโมเสริมเป็นรายได้อีก ปีหนึ่งหลักแสนบาทเลยทีเดียว เรื่องราวของเขาจะเป็นไง ติดตามใน KUBOTA Smart Idol สวัสดีครับ ผมโบธนากรชินกุลนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ KUBOTA Smart Idol วันนี้ฮะพี่ตุ้ยนัดเรามาที่แปลงนา แต่มองตรงไหนเนี่ยก็ยังไม่เห็นแปลงนาเลย นี่ยังงงเลยว่าพี่ตุ้ยนัดผิดหรือเปล่าพี่ตุ้ยไหนบอกว่านัดผมมาที่แปลงนาไงแล้วนี่อะไรนี่ไม่ใช่นาไม่ใช่เหรอ
อ่าตอนนี้คือมันหมดฤดูการทำนาแล้วครับ
คือเลิกทำนาไปแล้ว
ยังไม่เลิกครับแค่หมดฤดูการทำนาครับ
แล้วที่เห็นอยู่ตอนนี้พี่ตุ้ยเปลี่ยนจากนาเป็นอะไรอะครับ
ปลูกแตงโมครับ
ไอ้ยะไม่ธรรมดาอันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
กินนารีครับกับตอร์ปิโดครับเป็นหลัก
นะครับและอย่างที่เราเห็นเนี่ยนอกจากแปลงนี้จริงๆแล้วพี่ตุ้ยมีทั้งหมดอยู่ประมาณกี่ไร่อะครับ
อ่าปีนี้ปลูกประมาณสิบสองไร่ครับ
ผมถามหน่อยแล้วทำนาดีๆเปลี่ยนมาปลูกแตงโมทำไมทำนามันรายได้ไม่ดีเหรอครับหรือว่ายังไง
คือการทำนาพื้นที่ตรงนี้เราเป็นนาปีครับพื้นที่นอกชลประทานครับ
ครับ อืม
มันจะมีแค่ฤดูกาลคือหน้าฝน
เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยแปลงมันก็จะทิ้งว่างไว้แล้ว
ใช่มันก็จะทิ้งว่างว่างเปล่าไว้เฉยครับเราก็เลยหาพืชน้ำน้อยมาปลูกทดแทนเพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาครับ
แล้วใครเป็นคนแนะนำพี่ตุ้ยอะว่ามันควรจะเป็นแตงโมแล้วไปศึกษาจากไหนอะพี่ตุ้ย
เป็นคนชอบกินแตงโมแล้วก็พื้นที่แถวนี้ครับเขาเคยปลูกแตงโมกันอยู่แต่จะมีแตงโมเป็นแบบว่าอ่าภาษาสมัยก่อนเขาจะเรียกแตงโมน้ำหมอกครับ
อ๋อครับครับ แตงโมน้ำหมอกก็คือใช้อากาศธรรมชาติใช้น้ำจากธรรมชาติเลย
ใช้หมอกตอนเช้า
แค่นั้นเลยเหรอฮะเดี๋ยวไปดูแปลงแตงโมดีกว่าว่าจะดีขนาดไหน
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะครับพี่ตุ้ยครับผมเหลือบไปเห็นนี่มันเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าตรงนี้เอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
ครับผม อ่าตัวนี้เอาไว้สูบน้ำครับ
เอ้าไหนพี่ตุ้ยบอกว่าการปลูกแตงโมมันง่ายใช้หมอกก็ขึ้นไม่ใช่เหรอฮะ
ตอนนี้ก็คือสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปพอสมควร
มัน อืม
เราก็เลยจำเป็นต้องรดน้ำบ้างครับก็คือวันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
แล้วพี่ตุ้ยใช้มานานแล้วยังครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าตัวนี้
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเลยเหรอครับแล้วใช้มานานขนาดนี้เนี่ยเครื่องนี้มันดีงามยังไง
ใช่ครับ ไม่เปลืองน้ำมันดูแลรักษาง่าย
ก็คือมันดีทุกอย่างเอาง่ายๆนะพี่ตุ้ยเนาะ
ดีทุกอย่างครับ ยกนิ้วให้เลยครับ
สุดยอด ทีนี้อยากจะทราบว่าหลังจากพี่ตุ้ยเนี่ยปลูกทำนาข้าวเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นแตงโมเนี่ยมีวิธีการเตรียมพื้นที่เตรียมดินยังไงบ้างเพราะว่าโหมันมันคนละพื้นที่กันเลยนะวิธีการก็ไม่เหมือนกัน
ครับ การจัดการแปลงผมใช้แทรกเตอร์ของคูโบต้าครับมาช่วยในการแบ่งเบาภาระ
ครับ
ทุกอย่างในการไถพรวนดินทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเลยก็คือผ่านแทรกเตอร์คูโบต้านี่แหละ
ถูกต้องครับ
ซึ่งแทรกเตอร์คูโบต้านี้รู้สึกว่าจะมาในรุ่นของพี่ตุ้ยเองนี่ครับ
อ่าใช่ครับ
ทีนี้ต้องถามพี่ตุ้ยแล้วแหละว่าทำไมต้องแทรกเตอร์คูโบต้าด้วยครับ
ผมว่ามันมีความเหมาะสม
อืม
สำหรับพื้นที่ที่เราอยู่เพราะว่าการจัดการของเรามีทั้งนาแห้งหรือหรือน้ำด้วยแห้งก็ไถได้
อืม ครับ
น้ำก็ลงได้
เรียกว่าน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยมันเหมาะสมสำหรับทุกประเภทเลย
ใช่ครับ
มาเดี๋ยวเราลองมาให้คุณผู้ชมได้ดูดีกว่าว่าเนื้อข้างในเนี่ยมันน่าทานขนาดไหน อันนี้ผ่ามาแล้วด้วย นี่คุณผู้ชม แดงสวยเลย
ครับ
นะครับ อย่างลูกลูกหนึ่งไซส์ขนาดนี้เขาขายกันประมาณยังไงครับ
ถ้าช่วงนี้ลูกละประมาณ ยี่สิบ บาทครับ
แล้วผลผลิตทั้งหมดในไร่ของพี่ตุ้ยเองเนี่ยรายได้เท่าไหร่อะครับ
โดยเฉลี่ยแล้วที่เคยทำได้ก็ประมาณ สาม ตันถึง สี่ ตัน ต่อหนึ่งไร่
หู ต่อหนึ่งไร่เองเนี่ยนะแล้วมีทั้งหมดกี่ไร่นะครับ
ใช่ครับ ปีนี้ทั้งหมด สิบสอง ไร่ครับ
สามตันถึงสี่ตันสิบสองไร่สิบ
สองสองอีกแล้วสองสี่
สี่สิบแปดตัน
ประมาณนั้น
ตันหนึ่งเขาขายกันเท่าไหร่อะพี่ตุ้ย
ถ้าลูกสวยๆเกรด เอ กิโลกรัมละ แปด บาทอะไรเงี้ยครับ
เอ้าไม่น้อยนะ อันนี้เฉพาะราคาของแตงโมนะคุณผู้ชมไม่รวมนาข้าวอีก
ครับ
และอย่างข้าวนี่ก็ทำกำไรให้เราเหมือนกัน
ก็
ปีหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตุ้ย
ปีหนึ่งก็ขายข้าวประมาณ สามสิบ ตัน ถ้าขายทั้งหมดก็ประมาณ สามแสน ครับ
อ่านี่เฉพาะข้าวนะ บวกกับแตงโมอีกประมาณเกือบเกือบห้าสิบตันน่ะก็บวกเข้าไปอีกต่อปีอ่ะคุณผู้ชมคิดดูว่าปีหนึ่งอ่ะอยู่สบายๆเลย คุณผู้ชมครับกว่าจะเห็นว่าพี่ตุ้ยเนี่ยเขามีผลผลิตที่ออกดอกออกผลสวยงามขนาดนี้เนี่ยจริงๆโบเชื่อว่าก็ต้องมีอุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างทำการเกษตรมาเหมือนกัน
เยอะมากครับ เยอะมาก
พี่ตุ้ยเคยเจอแบบอุปสรรคอะไรมาก่อนบ้างครับที่หนัก
หลักๆนะครับก็คือ หลังจากที่เราเคยทำตั้งแต่ตอนเด็ก
ๆครับ
พอเรามาจับเต็มตัว มันก็จะมีปัญหาบ้างแหละครับช่วงช่วงปีแรกปีสอง
อืม ครับ
เราก็ค่อยๆเรียนรู้ แล้วก็ปรึกษาจากคนที่เคยทำอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็หาความรู้จากโลกโซเชียลทุกวันนี้มีไม่หมดครับทุกทุกอย่างสำหรับเกษตรกรนะครับที่สนใจอยากกลับมาทำเกษตรกรนะครับ
ครับ ครับ
แนะนำนะครับให้อยากทำอะไรก็ลองศึกษา เพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละที่มัน อุปสรรคมันไม่เหมือนกัน
จริงครับ
แปลงนาก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
สภาพอากาศก็ไม่เหมือนกัน บางที่มีน้ำบางที่ไม่มีน้ำ
ครับ
ถ้าพื้นที่ไม่มีน้ำ มีแหล่งน้ำขึ้นมามันพอไหมสำหรับการทำเกษตรของเราที่จะทำในอนาคตต่อไป
ครับ ก็คือต้องศึกษาดีๆ
ถูกต้องครับ
ถ้าตั้งใจจะทำแล้วอ่ะขอแค่มีใจสู้และศึกษาเยอะๆมีโอกาสรอดแน่นอน
ถูกต้องครับ มีโอกาสรอดแน่นอนครับ
พี่ตุ้ยก็คือ KUBOTA Smart Idol ของเราวันนี้นะครับผมคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสยามคูโบต้ากันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆสำหรับวันนี้โบต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ